ครับสวัสดีครับไก่พาชม ชาแนล นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ พามาดู ขั้นตอนการแยก ปูนออกนะครับจากหัวแคป แล้วก็ทำการ ทา primer น้ำยา primer แล้วก็ น้ำยา waterproof นะครับ แล้วก็มัดเหล็กนะครับ ก่อนที่จะโหลด span ลงไปด้านล่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาให้ดูขั้นตอนอีก อันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับอันนี้เขาก็ได้แยก ปูนออกหมดแล้วนะครับ หลังจากที่เขา ได้เกาเสร็จนะครับ เนี่ยครับก็หลังจากแยกก็ต้องทำทำความสะอาดให้ให้ให้เรียบร้อยนะครับเอ่อ ไม่ให้ปูนติดเลยนะครับ ก่อนที่จะทาน้ำยา primer แล้วก็น้ำยา waterproof นะครับ นะครับ เราก็จะแยกออกแบบนี้นะครับ หลังจากแยกก็จะทำความสะอาด หัวบล็อก นะครับ ก่อนที่จะทาน้ำยานะครับ ก็ จะต้องเอากระดาษกาวหาอะไรมาติดด้านข้างนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ น้ำยา waterproof นะครับ ติดติดขอบด้านข้างนะครับ ไม่งั้น ทางไอ consult เขาจะไม่ยอมนะครับ ก็ต้อง ป้องกันอย่างดีนะครับ
ผูกเหล็กอ่ะขึ้นไปกี่กี่มัดแล้ว
ครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งนึงนะครับในการ สกัดขี้ปูนออกจากหัวบล็อกสลิงนะครับ แล้วก็จะทา น้ำยา waterproof นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งนึงครับ อันนี้ครับนี่ก็เป็นอีกอีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ จะต้องเอ่อทำความสะอาดแบบนี้นะครับ จะเอาเอ่อ แปรงเหล็กมามาขัดออกนะครับ เมื่อจะเพื่อจะไม่ให้ ปูนเกาติดที่หัวบล็อกนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีมงานของ เพื่อนบ้านเรานะครับชาวพม่าของเรานะครับ ก็ มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะเอากระดาษมากั้นไว้แบบนี้นะครับ ก่อนที่จะทาน้ำยานะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยา เอ่อ primer นะครับ ที่เขาจะจะจะต้องทาก่อนนะครับ อันนี้ แล้วหลังจาก น้ำยาตัวนี้เซ็ตตัวนะครับ ก็จะทาน้ำยา waterproof นะครับ เป็นขั้นตอนต่อไปแล้วก็เสร็จแล้วก็จะมัดเหล็กนะครับ มัดเหล็กเสร็จก็จะโหลด span ลงไปด้านล่างนะครับ เนี่ยครับเออหลังจากที่เขา ทำความสะอาดหัวบล็อกเสร็จนะครับ ก็ จะทาน้ำยา waterproof นะครับ ก็จะเป็นเอ่อ คล้ายๆน้ำยากันซึม อะไรประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็จะสานเหล็กแบบนี้นะครับ จะมัดเหล็ก นี่ครับ ก็จะมัดเหล็ก ทุกช่องนะครับ นี่ก็จะมัดเหล็กยาวแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว อีกสักเอ่อ สักครู่นะครับเดี๋ยวเขาจะทำการโหลดสเปนลงไปนะครับอันนี้ก็จะไปใส่แบบเทปูนด้านล่างนะครับ นี่เขาจะโหลดลงไปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็จะ ใส่แบบเทปูนด้านล่างนะครับ ก็จะเทปิด หัวบล็อกเลยนะครับ เอ่อตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ หลังจากทา waterproof เสร็จก็จะมัดเหล็กแบบนี้เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะแกะเอ่อกระดาษออกนะครับ จะเริ่มแกะกระดาษออกไปนะครับที่ ติดกระดาษกันเปื้อนไว้ด้านข้างนะครับตอนนี้ก็หลังจากแห้งแล้วก็จะแกะออกนะครับ นี่ครับก็ เดี๋ยวอีกสักครู่เขาจะโหลดลงไปนะครับโหลดลงไป ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะไป เกา pot bearing นะครับ นะครับสำหรับคลิปไก่พาชม ชาแนลนะครับก็มีนำเสนอการ แยก หัว cap นะครับเอาปูนออกแล้วก็ทำทำความสะอาดหัวบล็อกนะครับแล้วก็ทา waterproof แล้วก็สานเหล็กนะครับ ก็อันนี้ก็ ขั้นตอนจะไม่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 ยุ่งยากครับยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ จะขั้นตอนนี้จะจะจะเสร็จเร็วนะครับ ครับเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าครับมาดูครับว่าไก่พาชม ชาแนลจะมีคลิปอะไรดีๆมาให้ดูกันอีกนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณครับทุกคนครับที่ติดตามและรับชมนะครับ เอ่อ ยังไงก็ช่วยแนะนำเพื่อนๆให้ด้วยนะครับเอ่อช่วย แนะนำเพื่อนๆให้มาดูไก่พาชม ชาแนลแล้วก็กด ไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับครับ สำหรับคลิปนี้นะครับไก่พาชม ชาแนลก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ